ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Umim Channel ค่ะทุกคน วันนี้นะคะไม่มีคลิปอะไรทำ แล้วก็พอดีมีไปทำธุระใกล้ๆบ้านพี่ทีมนะคะอุ๋มอิ๋มก็เลยคิดจะ แกล้งพี่ทีมอีกดีกว่า ทุกคนอาจจะถามว่าแกล้งอีกแล้วเหรอ เมื่อไหร่จะมีคลิปดีๆอะไรกันบ้าง <laughs> คือไม่รู้อ่ะพี่ทีมเป็นคนน่าแกล้งอะนะคะทุกคน คือแบบหมั่นไส้อ่ะหมั่นไส้แฟนตัวเอง <laughs> นี่ทุกคนอาจจะสงสัยนะคะว่าพี่เอากล่อง Free Fire มาทำไม นี่นะคะ ใช่อยู่ว่าเป็นกล่อง Free Fire แต่ว่าพี่ทีมอ่ะเอาตุ๊กตาเอาอะไรมาให้พี่นะคะ เพราะว่าพี่ทีมไม่ได้ใช้ไม่ได้อะไร ก็นี่เลยจะมีเจ้าตัวนี้ ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งตัวนี้ ตัวใหญ่มาก แล้วก็ในกล่องนี้นะคะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าอ่ะแล้วตุ๊กตาอยู่ข้างนอกแล้วในกล่องคืออะไร <laughs> พี่บอกไว้เลยนะคะ ว่าจะเซอร์ไพรส์ทุกคนเหมือนกันค่ะ แล้วก็เซอร์ไพรส์พี่ทีมมากๆด้วย คือพี่ไม่รู้จะเอากล่องอะไรมาใส่อ่ะ พี่ก็เลยเอากล่องนี้มานะคะ พี่ทีมจะได้คิดว่าเออพี่เอาไปคืนอะไรอย่างเงี้ย ก่อนไปดูคลิปนะคะ ทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณสำหรับ สองแสน sub ล่วงหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคลิป vlog กันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไง พี่ทีมจะตกใจมากไหม ทุกคนก็จะลุ้นว่าข้างในกล่องนี้มันคืออะไรใช่ไหม เปิดให้ดูปะเอาปะเอาปะ เฮ้ยโอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลย ไปเลย
No, I will never let you go. All the world won't make me bow. It is never easy. I'll follow you, I'll follow. No, I will never let you go. Give it time and we will grow.
โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้เหมียวก็ถึงหน้าบ้านพี่ทีมแล้วนะคะ เหมือนว่าแม่จะอยู่ข้างในบ้านนะคะ เห็นเห็นตรงนู้น แม่จะน่าน่าจะนั่งอยู่ในโซฟานะคะ พี่ทีมน่าจะอยู่ข้างบน แล้วก็ข้างล่างไม่มีใครอยู่เลยอะพี่เนมก็น่าพี่พี่เนมพี่กี้ก็น่าจะอยู่บนบ้านนะคะ เนี่ย นี่ก็รถพี่เนม ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกล่องที่จะมาเซอร์ไพรส์พี่ทีมก่อนนะคะ นี่นี่เลย เห็นไหมเนี่ย เรามาดูกันนะคะ ว่าพี่ทีมจะตกใจมากแค่ไหนนะ ที่พี่แบบมาเซอร์ไพรส์แบบกลางดึกเลยนะคะทุกคนมาบุกบ้านแฟนกลางดึกเลยนะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเป็นไงมั่ง โทรหาพี่ทีมแป๊บฮัลโหล พี่มีเธออยู่ไหนเธออยู่ไหนทำอะไรอยู่อ่ะ มีอันนี้
อะไร
ถ้าเกิดบอกต้องตกใจแน่เลย
อะไรตกใจใช้เพจไม่หรอ
มากกว่าใช้เพชรอะ
เอ๊ะคืออะไร
ลงมาหน้าบ้านเลย เอาลงมาดูหน้าบ้านดิ ลงมาดูหน้าบ้าน ลงมาดูหน้าบ้าน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้พี่ทีมเหมือนจะลงมาข้างล่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขอแอบก่อนนิดนึง
นั่งอยู่หน้าบ้าน
จะเอจะเอ
โอ้มาไง
มาเซอร์ไพรส์ไง ไม่ดีหรอไหนบอกว่าอยากให้มาบ้าน
อ้าว คิดว่าโดนหลอก
หลอกอะไร
เขิน
เขื่อนอะไร นี่ไงมาเซอร์ไพรส์นี่ไงแม่ก็อยู่ข้างใน
ทำไมมาไม่บอกทำไมมาค่ำจังจะมาค้างนี่หรอ
ไม่ได้ค้างไปทำธุระมา ก็เลยแวะมาแถวเนี้ย เออ มีของมาเซอร์ไพรส์ด้วยนะ
ฮะ
มีของมาเซอร์ไพรส์ด้วย
มีของมาเซอร์ไพรส์ด้วย
อ่ะเปิดประตูเปิดประตู
มีอะไร
เปิดประตู
มีอะไรมาเซอร์ไพรส์เฮ้ยเอาเอาแต่กล่อง AirDrop พี่มา
กล่องเดิมเอาตุ๊กตามาคืน
ไม่เอามาคืนทำไมพี่ให้มาแล้ว
เปิดประตู
ใส่อะไรมาเนี่ยซื้ออะไรมาให้พี่
ไม่รู้ เปิดประตูก่อน
เปิด เปิดแล้วนี่ไงครับมาดิ
เปิดได้หมดดี
แนวไหนเนี่ยโอ้โหมาสักค่ำเลยไปมาแต่เช้ามาพี่โยด้วย
อ่ะถือกล่องถือกล่องเข้าไป ถือกล่องเข้าไป เออ
เซอร์ไพรส์ด้วยยกด้วย
หนักไหม
พี่มีอะไรเนี่ย
เออไปไปเลย
โอ้ยหนักจัง
เข้ามา เข้ามา
เฮ้ยมีอะไรเนี่ยทำไมหนักจัง
เออ
แม่ลูกสาวมาหา
แม่สวัสดีค่ะ มาดึกหน่อยนะคะ พอดีมาทำธุระแถวนี้
ลูกสาวมาหาแม่
เอาของมาเซอร์ไพรส์
เฮ้ยดูดิมีอะไร
เปิดให้แม่ดูเลยตอนนี้ก็ได้
เอาดีๆมีอะไรเปิดดูอะไรเอาดีมีอะไรเนี่ย
ก็เดี๋ยวเปิดดูไง อาจจะเป็นตุ๊กตาเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย ต้องหลับตาก่อนเปิด
เอาตามเปิดเลยอ่ะ
ใช่
ตื่นเต้นอ่ะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ปะ
เออ
มาหานี่เซอร์ไพรส์ไหม
เออตาย พี่ยังไม่เคยเซอร์ไพรส์อะไรอิ่มเลยอ่ะอิ่มเซอร์ไพรส์พี่ก่อนเลยเหรอ
เออรับรองเซอร์ไพรส์แบบตกใจมากๆใช่
ต้องเป็นของที่ชอบด้วยใช่ไหม
ชอบแน่นอน ถ้าเกิดไม่ชอบคือให้แบบมาตบหน้าเลย
แล้วดูได้ไงพี่ชอบอะไร
เป็นแฟนก็ต้องรู้ดิ
เฮ้ยน่ารักจังครับ
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวให้พี่ทีไปเปิดกล่องเลยค่ะว่าเป็นอะไรข้างใน
เปิดเลยเหรอ
ให้ถามความรู้สึกก่อน คิดถึงไหม
ก็ คิดถึงมากครับ มา
เอามา
อะไร
มาเปิดกล่อง
เปิดกล่องเลยนะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ต้องหลับตาไหม
หลับตาดิ
ต้องแบบห้ามมันมีอะไรปิดตาแบบห้ามดูไหม <laughs> จะปิดแว่นยังไงนี่นี่นี่
เอาอะไร
เพื่อเป็นการเซอร์ไพรส์ที่ว่าต้องเซอร์ไพรส์แน่เลยอ่ะ นี่จะปิดตาเลยโอเคปะ
ปิด <laughs> อะไรเนี่ย
นี่จะปิดตาเลยเนี่ย
ถึงกับใช้นี่เหรอ
โอ้ยอันนี้มองไม่เห็นเลยนะอันนี้แบบแอบมองไม่ได้เลย
เอามามามา
โอ้ทุกคนตื่นเต้นครับผมว่าต้องเป็นอะไรสักอย่างผมเคยบ่นว่าผมอยากได้มือถือแม่ผมว่าอิ่มซื้อมือถือให้เปล่าวะ
อะไรมือถืออะไร
ที่อยากได้ iPhone สิบเอ็ด Max Pro ครับ
มันยังไม่ค่ะอ๋อสิบเอ็ดเหรอนึกว่าสิบสอง
Max Pro ครับสิบสองก็อยากได้ครับ
แล้วว่า อาจอาจจะใช่ก็ได้เหรอไหนลองเปิดไหนลองเปิด
โอ้ยหน้าแบบนี้มันต้องมีมากกว่านะเอาละเปิดยัง
อ่ะมาเปิดเลยเปิดเลย
สามสองหนึ่ง
อย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับ
เอาจะทำไงต่อรู้กัน
ลอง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 คำดูนิดนึง
เร็วเรา
เอามือเอามือแบบสัมผัสนิดนึงดิ
อะไรวะ
ชอบทีมใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย อะไรนะเดี๋ยวนะเตง
จับจับจับดูสิจับขึ้นมาดูจับ
มันมันเริ่มจะไม่ดีแล้ว โอ้ได้ไงมาเป็นก้อนเลย เออเต็งเอาอะไรมาให้พี่กินเนี่ยเปิดตาได้ยังเนี่ย
เอาเปิดเปิด
โอ้เต็ง เอามาทำไมมาบ้านเนี่ย
อะไร ของชอบไม่ใช่หรอ
เตก็เกินไปบ้านพี่ก็มีเป็นร้อยตัวนกก็มีเป็นกองเลยน่ะ
เอาอิ่มอุตส่าห์ไปซื้อมาให้หมดตั้งหลายร้อยเลยนะ
น่าร้อนเลยเหรอ
อืม
วันหลังไม่ต้องแบบ <laughs> พี่สั่งเองก็ได้เตงมันเซอร์ไพรส์
อ่ะลอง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 ดูว่ามีรสอะไรบ้าง
ต้องดูรถด้วยเหรอ
ใช่
เกินไป
เร็ว
รถอะไรวะเนี่ย เอาไปจ่ายไม่บอกแล้วกัน <laughs> เอาจริงหมดกี่บาทเนี่ยซื้อมาหมดเนี่ยโอ้นี่มันคัดรถด้วยนะเอาเจ้าห่อมาด้วยป่ะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไร
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเตเขาเซอร์ไพรส์ได้เซอร์ไพรส์
อะไรอะ อะไรอะ
นี่นั่นรักโอ้เซอร์ไพรส์ได้เซอร์ไพรส์
อะไรอะอะไรอะ
ผมว่าแล้วมัน ล็อกผมว่าแล้ว
ไหนดูดิดูดิคืออะไรอะ
ผมว่าแล้วทุกคนนะครับคือแบบว่าสิ่งที่สิ่งที่ดีมักจะมาหลังจากเจอสิ่งไม่ดีเสมอนะครับทุกคนมาเป็นกล่องอย่างนี้เลย
ใช่
แล้วแบบไม่มีเป็นแพ็กเกจมันหรอ
ไม่มี
นี่คืออะไร ตัวนะ
อืม อุ้ย
นี่
อุ้ยอุ้ย อะไรอะอะไรอะ โอเคค่ะทุกคนพี่ทีมก็รู้นะคะว่าข้างในกล่องมันมีอะไรเซอร์ไพรส์มากไหมคะพี่ทีม
เซอร์ไพรส์อะไร
<laughs> เซอร์ไพรส์ไหมดีใจไหม พี่ทีม
ร้องไห้แล้วน้ำตาเต
เต็
มันไม่ใช่
ง มันใช่
เซอร์ไพรส์อะไรของเธอเนี่ย
เซอร์ไพรส์ตัวอิ่มไงมาหากลางดึกเนี่ย
อะไรเนี่ยอะไรของอิ่มเนี่ย
ทำไมอ่ะ
โอ้มีของแพงมาด้วยเหรอ มีมินนี่มาด้วยกี้กินไหม เซอร์ไพรส์อะไรของเธอเนี่ย
มีตั้งหลายรสเลยนะเนี่ยอิ่มซื้อมาให้เนี่ยกินไปได้เป็นเดือนเลยนะเนี่ย ทำไมอ่ะ ไม่เซอร์ไพรส์เลยเหรออิ่มมาหาไม่เซอร์ไพรส์เลยเหรอ ทำไม
ขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะครับคนสวยใช่
ยินดีค่ะเดี๋ยวซื้อมาบ่อยๆ
ก็เดี๋ยวพี่จะเซอร์ไพรส์มั่งเราดูแล้วกันว่าเซอร์ไพรส์อะไร
<laughs> เซอร์ไพรส์อะไร เซอร์ไพรส์อะไร
อันนี้อันนี้ผมอันนี้ไม่ไม่น่าใช่เซอร์ไพรส์อันนี้จะได้แกล้งมากกว่า
ใช่ มาแกล้งกลางดึก
โอ้เกิน
ทำไมอ่ะก็มาหาแล้วเนี่ยก็บอก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะแกล้งคืน
ก็บอกให้มาหาไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยววันนี้จะแกล้งคืนนะ
แกล้งอะไร
ไม่บอกเชอะไม่งอนแหละ เดี๋ยวเจอกันบอกได้
<laughs> เอาไปกินแล้วเหรอโอเคค่ะทุกคนพี่ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะคะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะมีอะไรมาแกล้งวิธีอีกเดี๋ยวเดี๋ยวไว้รอติดตามกันนะคะคลิปนี้นะคะพี่ก็ขอให้ทุกคนฝากกดไลค์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้พี่อิ่มด้วยนะ ทำไมทำหน้าอย่างนั้น ทำไมทำหน้าอย่างนั้น <laughs> เจ็บ
ทุกคนครับ <laughs> สู้ไปแล้วครับ ใครอยากเห็นพี่แกล้งพี่อิ่มนะพี่บอกเลยต้องมีเอาคืนนะครับมามาแกล้งยันดึกเลยไม่ไม่ยอมอะว่าจะไม่แกล้งแล้วไม่ไหวอะ
อุตส่าห์มาหาไม่ดีใจเหรอไม่ดีใจอะ
มันต้องมีสักคลิปอ่ะเดี๋ยวพี่จะแกล้งอีกสักคลิปหนึ่ง
ซูมเสียว ซูมเสียว
แต่ไม่บอกว่าเป็นคลิปอะไร
คลิปอะไร
อาจจะเป็นในเกมรอดู ปิดได้แล้ว